สวัสดีครับ วันนี้เรามาปฏิบัติการวาดภาพการ์ตูนกันครับ วัสดุและอุปกรณ์ในการวาดภาพการ์ตูน ได้แก่ กระดานรองวาดสำหรับรองรับกระดาษ กระดาษสำหรับวาดภาพการ์ตูน ดินสอ ยางลบ พู่กัน จานสี แก้วพลาสติกใส่น้ำ และสี ซึ่งในวันนี้เราจะใช้สีโปสเตอร์ในการระบายการวาดภาพการ์ตูนกันนะครับ ขั้นตอนการวาดภาพการ์ตูน ขั้นตอนที่หนึ่ง การวาดภาพการ์ตูน โดยเราจะเริ่มจากการวาดโครงสร้างโดยรวมของภาพการ์ตูนด้วยรูปร่างเลขาคณิตกันก่อนนะครับ ขั้นแรกครับ เราจะเริ่มวาดในส่วนหัวก่อน โดยใช้รูปร่างวงรีนั่นเอง แต่เป็นวงรีที่อ้วนหน่อยนะครับ เพราะเราจะวาดในส่วนหัว หลังจากนั้นครับ ให้เรียนวาดส่วนตัว โดยวาดโครงสร้างนะครับ โดยใช้วงรีที่มีขนาดย่อมลงมาครับ เพราะเป็นส่วนของตัวนะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะวาดในส่วนของขาครับ เราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสองข้างเลย แต่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ยาวหน่อยนะครับ แล้วก็วาดในส่วนของเท้านั่นเองครับ ซึ่งก็ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดสั้นลงครับ เมื่อได้ขาและเท้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะไปวาดในส่วนของแขนแล้วก็มือกันโดยเวลาวาดมือนะครับ ให้เรียนวาดมือ โดยวาดทีละนิ้วนั่นเองครับ เพื่อเป็นการร่างภาพก่อนนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ใช้สามเหลี่ยมวาดในส่วนของหูครับ แล้วก็จะใช้สี่เหลี่ยมครับ วาดในส่วนของหมวกครับ ซึ่งยอดของหมวกครับ ต้องใช้ในส่วนของสามเหลี่ยมครับ ถึงจะได้โครงร่างที่สมบูรณ์ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเองครับ ไปครับ ในขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สอง เราจะเริ่มใส่ใบหน้าของตัวการ์ตูนครับ โดยเริ่มจากการวาดดวงตา จมูก แล้วก็ปากนั่นเองครับ โดยใส่ให้เห็นถึงอารมณ์ยิ้มของตัวการ์ตูนนั่นเอง จากนั้นก็วาดในส่วนของผม แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดในส่วนของหมวกครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดลงมาครับ ในส่วนของหู แล้วก็ผมด้านล่างครับ หลังจากนั้นเราจะวาดในส่วนของตัวการ์ตูนกันนะครับ ชุดของตัวการ์ตูนครับ เป็นคล้ายๆกับชุดซานตาคลอสนั่นเองครับ ค่อยๆวาดไปทีละส่วนนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราจะวาดในส่วนของแขนทั้งสองข้าง แล้วก็มือทั้งสองข้างก่อน เก็บรายละเอียดจากที่เราร่างภาพไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเองครับ รายละเอียดแต่ละรายละเอียดนะครับ เราจะเริ่มจากหัวในส่วนของแขนตัว และในส่วนของตอนนี้ครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดในส่วนของเท้านะครับ ในส่วนของเท้านั้นมีรองเท้าในลักษณะของหัวรองเท้าค่อนข้างยาวนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเก็บรายละเอียดของเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะไปในส่วนของขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยโดยใช้ยางลบลบในสัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกเส้นไหนที่เป็นเส้นโค้งร่างให้นักเรียนลบออกให้สะอาดนะครับแล้วให้นักเรียนเก็บรายละเอียดในส่วนของที่เราลบไปนะครับส่วนที่เราลบไปจะมีบางเส้นที่ลบหายไป ให้นักเรียนใช้ดินสอเติมเส้นนั้นให้เข้มขึ้นครับเพื่อที่เราจะได้ภาพที่สมบูรณ์นั่นเองครับ ขั้นตอนที่สี่ ในขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นขั้นตอนของการระบายสีนั่นเองโดยในครั้งนี้เราระบายด้วยสีโปสเตอร์ครับวิธีการระบายสีโปสเตอร์ไม่ยากเลยครับให้นักเรียนนะครับเตรียมสีโปสเตอร์ที่จะระบายให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนใช้พู่กันสะอาดจุ่มสีแล้วก็ระบายสีนั่นเองครับโดยในการระบายครั้งนี้ครับเราเริ่มจากการระบายใบหน้าที่เป็นส่วนของเนื้อก่อนในส่วนของใบหน้านะครับเราจะใช้สีเนื้อในการระบายหลังจากนั้นเมื่อระบายใบหน้าเสร็จแล้วให้ล้างพู่กันให้สะอาดครับแล้วก็ให้เรียนใช้พู่กันจุ่มสีแดงเพื่อระบายชุดของตัวการ์ตูนครับโดยเวลาระบายนะครับจะต้องสังเกตในส่วนของขอบนั่นเองอย่าระบายเกินขอบนะครับเพื่อความสวยงามและก็ความเรียบร้อยของการระบายตัวการ์ตูนของเรานั่นเองครับให้เนี่ยระบายให้ทั่วเลยนะครับในส่วนของแขนตัวแล้วก็ขานั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อความสมจริงครับให้เรียนนะครับใช้พู่กันแตะสีน้ำตาลนิดนึงนะครับในการระบายในส่วนของที่เป็นแสงเงาเพื่อที่เราจะได้ภาพสมจริงมากขึ้นหลังจากระบายในส่วนของตัวแล้วให้ระบายในส่วนของหมวกครับสีแดงเหมือนกันเลยเมื่อใช้สีแดงเรียบร้อยแล้วล้างพู่กันให้สะอาดครับระบายในส่วนของ ผมของตัวการ์ตูนนั่นเองครับในส่วนของผมครับเป็นส่วนของที่มีสีเหลืองครับเมื่อระบายเสร็จแล้วเราจะไปส่วนต่อไปกันเลยนะครับคือส่วนของรองเท้านั่นเองครับรองเท้ามีสีน้ำตาลใช่ไหมครับให้เรียนระบายสีน้ำตาลอ่อนก่อนจากนั้นให้เรียนจุ่มพู่กันนะครับลงไปในสีโปสเตอร์โดยจุ่มสีดำลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราระบายสีดำนะครับในส่วนของรองเท้าที่เป็นส่วนของเงาครับเพื่อที่จะได้ความสมจริงหลังจากนั้นนะครับเราก็ระบายเข็มขัดด้วยสีดำที่เราใช้อยู่นั่นเองครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเราก็เอาสีดำนี่แหละครับที่อยู่ในพู่กันของเรานะครับเก็บรายละเอียดในส่วนของเส้นผมใบหน้านะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆให้เรียบร้อยนะครับใช้สีดำในพู่กันตัดเส้นของภาพเพื่อให้ภาพเกิดความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามเพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพการ์ตูนโดยใช้สีโปสเตอร์ซึ่งในภาพการ์ตูนเนี่ยแสดงออกถึงรูปแบบของการยิ้มมีสีหน้าท่าทางแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกเพียงเท่านี้ภาพการ์ตูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ